สวัสดีค่ะมาพบกับช่องสาวลาวพาแซ่บ ชาแนล นะคะ วันนี้สาวลาวเองก็มีโอกาสได้ มาเที่ยวร้านอาหารที่เปิดใหม่นะ สาวลาวก็พามา เป็นเมนูนี่ก็จะเป็นทางเข้าเนาะ สาวลาวก็จะให้เห็นบริเวณรอบๆทางเข้ามานะคะ นี่ก็เป็นซุ้มประตูทางเข้านะคะหรูหรามากค่ะ เป็นไม้ไผ่เนาะ ที่เข้ามาด้านนี้นะคะ ส่วนบริเวณข้างในก็เข้ามา ก็หอเข้ามาก็จะมีสวนต้นไม้สวยๆนะคะ ไม้ปลูกข้างๆนะคะ เป็นชมต้นไม้นะคะส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็น เครื่องดื่มนะคะ เดี๋ยวสาวลาวพาเดินไปดูเนาะ <coughs> รอบบริเวณข้างๆก็จะเป็นสวนต้นไม้ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น โต๊ะเขาก็จะใช้แบบโต๊ะไม้ไผ่นะคะ ข้างในก็จะเป็นร้านเนาะร้านเครื่องดื่มร้านอะไรแต่งสวยงามมากค่ะ สะอาดค่ะน่ารับประทานมากค่ะ เราก็จะกลับมาข้างนี้นะคะส่วนตรงนี้ก็ เป็นบริเวณเนาะอันนี้เขาก็สร้างด้วยไม้ไผ่เหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็น2ชั้นนะคะ เดี๋ยวสาวลาวจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะคะ จะพาขึ้นไปดูข้างบนว่าข้างในมีอะไรบ้างเนาะส่วนด้านตรงนู้นก็เป็น2ชั้นก็จะเป็นที่นั่งรับประทานอาหารกันนะคะ ส่วนจุดบริเวณนี้ก็ ซุ้มดอกไม้สวยๆนี่ก็จะเป็นร้านเค้กค่ะ ตรงนี้ก็มีร้านเค้กด้วยนะคะ เค้กก็น่าทานนะคะ ข้างบนนั้น ให้ ได้ใช่ไหมคะเดี๋ยวสาวลาวจะพาขึ้นข้างบนนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศรอบๆข้างบนนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบันไดขึ้นชั้น2นะคะ เดี๋ยวสาวลาวพาขึ้นไป ดูทิวทัศน์ข้างบนนะคะจะสวยขนาดไหนเนาะ นี่ก็จะเป็น พูดเนาะก็จะเหมือนสไตล์ฝรั่งนะคะให้นั่งทานโหบรรยากาศสวยมากเลยค่ะ นั่นก็จะเป็นโคมไฟเนาะ ซึ่งอนุรักษ์ไว้ก็จะเอาแบบไม้มาสานเป็นโคมไฟสวยมาก สวยงามมากค่ะ ส่วนข้างล่างก็ จะเป็นเก้าอี้เนาะ ร้านนี้ เขาจะเน้นเป็นเก้าอี้ไม้นะคะ เน้นอนุรักษ์นะคะ เก้าอี้ไม้จะใช้ไม้ทุกอย่างเลยค่ะ ส่วนอีกตึกหนึ่งเนาะก็ จะเป็นร้านที่นั่งทานนะคะ นั่งทานอาหารนั่งทานของหวานนะคะ ส่วนนี่ก็สาวลาวเองก็พามาดูบริเวณเนาะชั้นสอง ชั้นสองเถิบไปก็จะมีชั้นสามจะเป็นระเบียงนะคะ เดี๋ยวสาวลาวพา ขึ้นไปดูนะคะ โอ้ย บริเวณนี้ก็จะเป็น ชั้นที่3นะคะ พอเราขึ้นมาตรงชั้นที่3เราก็มองลงไปสวยค่ะ นี่จะเป็นโคมไฟที่สวยมากค่ะ มองลงไปก็จะเป็นเก้าอี้เนาะให้นั่งรับประทาน อาหารกันนะคะ ส่วนเราเดินมาข้างๆเนาะก็จะมีทิวทัศน์เนาะธรรมชาติรอบล้อมด้วย ภูเขาเนาะตะวันใกล้จะ ตกดินนะคะ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นสระบัวนะคะ สระบัวก็จะสวยเขียว อำลามนะคะ สาวพาดูอีกรอบเนาะ สวยงามค่ะ
ดีค่ะเมื่อสาวลาวเดินเข้ามาเนาะก็เดี๋ยวสาวลาวจะถามน้องนะว่าร้านนี้เปิดมานานยังคะ
ค่ะร้านนี้เปิดมาประมาณเดือนกว่าค่ะคุณลูกค้า
ร้านนี้เปิดมาประมาณเดือนกว่าและร้านนี้เขาแต่งสวยมากเลยค่ะพี่น้อง
ใช่ค่ะ
แล้วก็พี่อยากถามอาหารนะคะว่าอาหารเป็นอาหารไทยหรืออาหารฝรั่งหรือ ยังไงคะ
เป็นอาหารแนวพื้นบ้านค่ะเป็นอาหารสี่ภาคค่ะคุณลูกค้าจะเน้นไปทางใต้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะคุณค่ะ
ภาคใต้ภาคกลางภาคไหนก็ได้หมดเนาะ
ใช่ค่ะ
จะเป็นอาหารที่ทั่วไปนะคะ
ค่ะ
ก็ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศของร้านอาหารที่เราเข้ามานะคะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ส่วนบริเวณข้างในนะสาวเราเองก็จะถ่ายโซนนี้ก็จะเป็นโซนน้ำนะคะ
สามารถขึ้นไปดูข้างบนได้
ส่วนเข้ามาก็จะมีขนมไทยๆบ้านๆของเรานะคะเปียกปูนนะคะพี่น้อง ส่วนตรงนี้ก็จะมีแขกเนาะ มานั่งทานอาหารบริเวณข้างในเนาะ แต่งได้สวยงามมากค่ะ
ส่วนบริเวณข้างบนนะคะก็ แก้วใส่อาหารก็สะอาดนะคะก็ทำไว้จัดเป็นระเบียบเนาะส่วนตรงนี้จะเป็นชั้นสองก็จะมีแขกมาทานนะคะ ส่วนข้างบนนี้ก็จะมีแขกนะคะ
โคมไฟของเขาก็อนุรักษ์เป็นไม้นะคะ สวยงามมากค่ะ เดี๋ยวสาวลาวถ่ายลงข้างล่างให้ดูนะคะ ส่วนนี้ก็จะมีแขกขึ้นมา บรรยากาศน่านั่งน่าทานนะคะ ถ่ายบรรยากาศในร้านเนาะให้ดู ถ้าหากใครผ่านไปผ่านมาเนาะ ใครผ่านไปผ่านมา อยากจะมาแวะชมธรรมชาติสวยๆนะคะ ร้านนี้ได้เลยนะคะ ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นร้านเครื่องดื่มนะคะ จะเป็นโซนร้านอาหารและก็เครื่องดื่มอยู่ค่ะ ส่วนโซนตรงนี้ก็จะเป็นอาหารของหวานนะคะ เป็นเค้ก เป็นผลไม้นะคะ ส่วนตรงนู้นก็จะมีแขกนั่งทานอยู่นะคะ บรรยากาศยามเย็นสวยๆค่ะ อากาศเย็นร่มรื่นค่ะ สวยงามมากค่ะ
บริเวณข้างนอกเนาะ ตรงเสาร์อาทิตย์เขาก็จะมีอะไรนะคะ
มีเป็นดนตรีสดครับ ทางต้นไม้ใหญ่ตรงนู้นจะมีนักดนตรีมาร้องเพลงเป็น
อ๋อ ส่วนบริเวณนี้ก็จะเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็จะมีนักดนตรีมาเล่นสดๆให้ได้ฟังกันนะคะ
ครับ จะเป็นอะคูสติกครับ ดนตรีอะคูสติก เล่นกีตาร์ร้องเพลงไปครับ แล้วก็ส่วนทางสนามหญ้าข้างล่างก็จะมีโต๊ะมาตั้งครับผม
อ๋อ
ครับ
เฉพาะแค่วัน
ศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ กับวันนักขัตฤกษ์นะคะ
ครับ ส่วนโซนนู้นจะเป็นโซนคาเฟ่ครับผม จะปิดทุกๆ6 โมงเย็นครับ เปิดทุกวันครับ
ถ้าผ่านไปผ่านมาก็แวะได้นะคะ ที่ร้าน
Bua Terrace ครับผม
Bua Terrace นะคะ ตั้งอยู่
อยู่บ้านฉางแถวๆหาดพลาครับ
บ้านฉางแถวหาดพลานะคะ
ครับ
ถ้าท่านใดผ่านไปผ่านมา ถ้าอยากมาชิมอาหารบรรยากาศดีๆนะคะ ก็เชิญได้นะคะที่
Bua Terrace ครับ
Bua Terrace นะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
นี่สาวลาวก็มาทานข้าวกับครอบครัวนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นคุณย่าค่ะ ดีค่ะ วันนี้เราก็มาทานกับข้าวในครอบครัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลากระพงนึ่งมะระนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเมี่ยงห่อดอกบัวนะคะ เป็นเมนูเด็ดของทางร้านนะคะ ข้าวก็สวยค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นยำวุ้นเส้นทะเลนะคะ หน้าตาของเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นขาหมูทอดเยอรมันนะคะ หน้าตาของเขาก็จะเป็นอย่างนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นไก่ทอดค่ะ ก็จะเป็นยำวุ้นเส้นนะคะ ก็จะเป็นแกงหอยขมค่ะ
ยายเคี้ยวไหวหรือเปล่าเนี่ย
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวลาวพาแซ่บด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ได้ชมกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ บ๊ายบาย